การสัมภาษณ์งานทางโทรศัพท์นะครับบอกเลยนะอย่างแรกเลยครับเทคนิคที่ดีที่สุดนะครับคือน้ำเสียงเพราะว่าเขาไม่เจอเราเขาไม่เจอหน้าเราใช่ป่ะดังนั้นน้ำเสียงเราต้องจริงๆต้อง over acting ด้วยซ้ำว่าเฮ้ยน้ำเสียงเราแบบมีความสุขนะดีใจมากที่เขาโทรศัพท์มาแล้วพร้อมที่จะคุยกับเขานะครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากคือน้ำเสียงต้องเยอะมากๆต้องทำให้เขารู้สึกว่าเขาได้เจอ character ของเราจากน้ำเสียงเพราะเขาไม่เห็นหน้าเราใช่ป่ะไม่ใช่ video interview ด้วยอันที่สองนะครับเมื่อรับโทรศัพท์หลายครั้งนะเราสั่งของออนไลน์เยอะมากใช่ไหมเราก็โทรศัพท์เราก็ไม่รู้ว่าใครโทรมาเราก็จะติดนิสัยว่าฮัลโหลว่าพูดเร็วมากนะจนเราไม่รู้ว่าเฮ้ยเราพลาดโอกาสดีๆไปนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าใครโทรมาดังนั้นทุกครั้งที่รับโทรศัพท์นะครับขอให้พูดเพราะๆไว้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเบนพูดค่ะเบนพูดครับตรงนี้คืออยากให้เน้นไว้และมากไปกว่านั้นถ้าเราไม่พร้อมที่จะสัมภาษณ์งานตอนนั้นนะครับเมื่อรับสายแล้วบอกเขาไปเลยนะครับว่าขอคุยณเวลานี้ได้ไหมอีก2ชั่วโมงเดี๋ยวผมโทรกลับไปนะครับพอว่างไหมเพราะว่าเราอาจจะไม่พร้อมจริงๆด้วยการขับรถขึ้นรถไฟฟ้านะครับอย่าสัมภาษณ์งานณตอนนั้นนะครับบอกเขาว่าเดี๋ยวโทรกลับหรือให้เขาโทรกลับมาณเวลาไหนเราจะได้เตรียมตัวได้ถูกต้องนะครับพร้อมที่สัมภาษณ์งานจริงๆ mindset เราในสมองเราจะได้เคลียร์ในการตอบคำถามได้อย่างชัดเจนมากขึ้นนั่นเองเดี๋ยวฝากแค่2เทคนิคนี้ไว้นะครับในการสัมภาษณ์งานทางโทรศัพท์ครับ
ถามเพิ่มเติมครับ ถ้าสมมุติเราบอกเขาว่าอ๋อตอนนี้ไม่สะดวกครับเดี๋ยวรบกวนโทรมาตอนเป็นสักบ่ายโมงได้ไหมครับแล้วเขาบอกได้ค่ะแล้วปรากฏว่าบ่ายโมงแล้วเขาไม่โทรมาพี่เบน
โอเคครับจริงๆเกิดขึ้นเยอะมากๆเลยที่พี่เบนเห็นนะครับเพราะว่า HR เขาก็ HR recruitment นะครับเขาก็ยุ่งแล้วเขาก็อาจจะรู้สึกว่าอ่ะก็ลืมบ้างอะไรบ้างนะครับก็แล้วแต่ความ professional ของแต่ละบริษัทเนาะแต่สิ่งที่ทำได้แก้ได้ดีที่สุดนะครับคือเราโทรไปเลยดังนั้นบอกเขาดีกว่าครับอ่ะงั้นช่วงนี้เดี๋ยวโทรกลับเบอร์นี้นะได้ไหมนะครับเดี๋ยวจะ drop อีเมลให้ด้วยนะว่าเดี๋ยวจะโทรกลับไปช่วงนี้เขาก็จะได้เห็นในเราก็จะได้มี evidence หลักฐานนะครับว่าเราจะโทรกลับช่วงนี้เท่านั้นเองครับดังนั้นเราสามารถเป็นฝ่ายรุกได้นะไม่ต้องเป็นฝ่ายรับเสมอไปดังนั้นเราก็สามารถโทรหาเขาได้เลยนะครับ